โยสวัสดีน้องชายทุกคนกันด้วยนะครับถึงจะเป็นผู้หญิงก็เป็นน้องชายผมนะ ถึงจะอายุเยอะก็เป็นน้องชายผมอยู่ดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาขึ้นครอบครัวกันเนาะ นะครับท่านผู้ชม เราจะมาขึ้นครอบครัวกันวันนี้น้องชายนัดมาขึ้นครอบครัว ดูซิว่าจะมีคนกี่คนเนาะ อาจจะอันนี้ขึ้นครอบครัวมาเพื่อเล่นเอ่อพวกแบบ แอร์ดง airdrop อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ชุดใส่ตึงๆอะไรประมาณนั้น ยังไม่ค่อยจะจริงจังเท่าไหร่เนาะขอพูดไว้ก่อนเนาะ ยังไม่จริงจังนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีเรื่องสตรง story แต่ในอนาคตอาจจะทำแก๊งเลยถ้าคนเยอะนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ โอเค บอกไปก่อนเลยนะครับผมอาจจะไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ ในอนาคตจะไม่แน่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีสล็อตผีด้วยนะครับ อาจจะยังไม่มีตัวหลัก จะมีตัวหลักอยู่นะครับเอ่อตัวหลัก ชื่อว่าเอ่อ นี่เลย คนที่อยู่ในวอลอีกคนหนึ่ง ชื่อไฮเปอร์นะครับ อายุยี่สิบห้าเอ้ยอายุยี่สิบสี่นะเป็นน้องเราหนึ่งปีนะครับผม ของหม้อนะ ก่อนเลยนะครับก็จะมีสล็อตปงสล็อตผีด้วยนะอาจจะยังไม่ เอ่อให้ทำความรู้จักกับเอ่อพวกสล็อตผีแล้วกันเนาะเพราะว่าเขายังเล่นอีกจะเขายังเล่นอีกเมืองหนึ่งอยู่เนาะคุณผู้ชมหมายถึงแบบว่าเขาไม่ได้เล่นเมืองนี้เนาะเขามาเป็นสล็อตผีให้เราเฉย ใครเอ่ย
คนสวย
โอเคคะหนูมากับใครคะ
ฮะ
หนูมากับใครคะ
อะไรนะ
หนูมากับใคร
มากับแพทแพทไปรับมาเมื่อกี้
เป็นอะไรกับแพทอะ
เป็นแม่
อ๋อเป็นแม่เลยเหรอ
ให้พี่เข้ามาข้างในห้องประธาน
ใช่
อ๋อลูกใช้เปล่าเงินอ่ะตาม
ไม่ใช้ไม่ใช้
โอเค
แต่ลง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 โปโลไม่ได้ลงได้เดี๋ยวก็ลงที่หลังก็ได้โปโลอ่ะ เดี๋ยวตาม นี่ให้
โปโลคืออะไรวะเนี่ย โอเค เออ เน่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 จะจีบจะจีบ เน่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 หัวเขียวหัวเขียวจะจีบหัวเขียวเน่เน่เน่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออเดินไปแล้วอะไรวะ โอเควะโอเคลืมอัดเมื่อกี้
โอเค อ่าขอตัวแทนชายหญิงครับเดี๋ยวสภาขอถ่ายรูปหน่อย
แทนใช้หญิงเมื่อกี้สภาได้ หยิบอันนี้ให้แฟมบอรี่เนาะ บัตรแฟมนะครับ
จะเสียจะเสียแสนห้าครับแล้วก็อ c เซสซอรี่ได้สามชิ้นครับชิ้นละแสนห้าเหมือนกันเราจะได้รับ protect เจ็ดวันนะคะ
ปกติเลยท่านผู้ชม
ครับแล้วถ้าเราจะรับสวัสดิการนะครับก็คือเราสามารถเอาคนเข้าเพิ่มให้เป็นหกคนนะก็คือภายในรีนี้อะครับภายในเที่ยงคืนนี้เราสามารถเอาคนเข้าออกฟรีนะ
อ๋อแต่ถ้าแต่ถ้าก่อนไอ้หลังเที่ยงคืนไปต้องไปครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่ยังรับสวัสดิการได้
อ่าได้ครับได้
อ๋อโอเคครับ
ครับ
อาจจะตามเล่น airdrop บองนะเดี๋ยวไปเล่น airdrop ตรงนู้นก่อน
ได้ได้ งานครับพี่
โอเคโอเคมีอะไรทักมาไปแล้วนะจ๊ะที่รัก
ครับ
แพทฝากดูผัวด้วยนะแพท
ได้ได้
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวพาไปจีบสาวต่อ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราเอาเมียมาฝากเธอ
ได้จ้า แต่เราจะเอาผัวมาฝากเธอเหมือนกัน
ได้
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย เล่นแอร์เสร็จไปหานอนเนี่ยไม่ไหวแล้ววูบวูบ
แต่นะเล่นแอร์เสร็จจะไปหานอนแอร์มันสามทุ่มนะพี่สามทุ่มครึ่งนะ
แค่นั้นแหละ
แอร์ระหว่างนี้ทำอะไร
เล่นลูป
ไปเล่นงานร้านไหม
งานลานก็ได้ไปงานลานมาอย่างของประชาชนมันอันไหนนะงานลาน
ของแฟมดิประชาชนเลยล่ะ
เออแฟมแฟมอ่า
รูปตะกร้าสีสีส้มปะ
สีส้ม
แล้วเล่นอะไรเล่นอะไรต่ออ่ะ
ไปเล่นงานร้านพี่ไปไหม
ไปเลยปะเบิกรถอะพี่มีตังค์หมดละ เครื่องแดงปล้นได้ไหมเนี่ยเก็บไว้ในเก็บไว้ในตัวได้ปะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
เอาเก็บไว้ในตัวละ มาไปไปด้วย
พี่มาพี่พี่
ไปเฮ้ยเองเติมรถไปเหรอ
รถซื้อประกอบ
เท่าไหร่น่ะ
ไม่รู้พี่ซื้อมาเท่าไหร่พี่ตัว
เอออะไร
รถแสนเลยไหน
ห้าแสนหกเหรอ
ห้าแสนเลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้พารถไงเผื่อรถหายเอามันเก็บรถได้แล้วเหรอ
เก็บตรงนู้น
อ๋อ
เอ้ยมาเล่นกันหน่อยเว้ยท่านผู้ชม
พรุ่งนี้พี่ได้บวกหนึ่งแล้ว พาไปสักรอบนึงอะ
อ๋อดี เอ้ยความจริง
ใช่
หาอีกคนอ่ะเราได้ไม้บวกหนึ่งห้าอันเลยนะกับมีดบวกหนึ่งสองอันเลยนะ
หายคนหนึ่งหายมาสิ
เออ
ผู้หญิงก็ได้เอาผู้หญิงก็ได้อีกคนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่อ่าเก็บอ่า เอ่อรอ รอดูวันนี้ว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะลืมอะไฮไฮเปอร์จะเข้าไหมเขาก็จับแม่งยัดเข้าอันนี้เลยอ่ะอันนี้บอกกันนะพี่ไอไอไอเด็กไอเด็กที่เราไปเจออะไออะไรวะที่เราไปเจอที่ไออะไรวะโรงพยาบาลที่เราไปเล่นด้วยกันวันนั้นอะ เออมันบอกว่า จะขึ้นแก๊งไหมถ้าขึ้นแก๊งอะหนูถ้าหนูเอาแก๊งนู้นหนูจะมาเข้าด้วย
เยอะเยอะ
น่าน่าน่ากลัวว่ะ
มาร้องให้ใช่แล้ว
เป่าบกไม้กับฟิปนะบกไม้แม่งไกลจัด
กระซิบอยู่ น่ากลัว มาเว้ยคนเยอะๆมาเว้ยต้องได้สักตัวสองตัวแค่นั้นก็พอแล้วไหม
เฮ้ยมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วถอยมามันเริ่มแล้ว
เดี๋ยวนี้
ใคร
สีนู่นน่ะเห็นปะ
พี่เป็นเศษหรือเปล่าพี่ใช่ไหม
นู่นนู่นน่ะ
ใช่ใช่พี่เล่นเล่นตรงไหน
มาวะท่านผู้ชมมาดิ โอ้โหแม่งเตะเฮีย แม่งเตะอ่ะ ไอสัตว์เอ้ยล่วงหมดแค่นั้นเลย เฮียเจอคนเป็นว่ะไอสัตว์เอ้ย
เองตายแล้วเหรอ ไปไหนอะ
งัดงานร้านต่อเนี่ย
โอเค เงินแดงมาได้เท่าไหร่งานร้านอะ
อะไรนะ
เงินแดงได้อะไร
ไม่รู้แต่แต่แต่เห็นเขางัดร้านเราเงินแดงมาขายเยอะเลยนะ
ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ่าอ่า
อ๋อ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 มัน
มันยังไงวะน่ะ ทางขึ้นดีๆไม่มีวะ ชอบทางขึ้นยิ่งยาก
<laughs> ปั๊มยาอันเดียวก็ได้นะพี่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วก็ใส่เกาะแล้วก็เวลาใช้ใช้ตอนแบบแบบปั๊มยาหลบไม้อะ ไม่เปลืองเลย
อ่าไปทักทายเขาละ ตีกูนี่มันจริงๆแหละ
ใช่ใช่
เอ้ยใครมาวะนะ
ไอ้ริวไอ้ริวไอ้ริว ไอ้ไอ้ตัวนี้ไม้บ้าไม้บ้าพี่ขี้คนอื่นไม่ตายแต่ขี้เพื่อนตาย
เฮ้ย จะได้ก็ได้
แต่ แต่แต่มันเหมือนแต่มันเหมือนพ่อกูอะ
พี่พี่ขาหนูน่ารักไหมคะ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
หนูหนูหนูน่ารักไหมคะ
โคตรน่ารักอะ
หนูน่ารักที่สุด
สเปคเลยอ่ะ
ใช่ในประเทศนี้ไม่มีเทียบได้แล้ว
จริง พี่พี่สเปคหนูเลยอ่ะ
ใช่สเปคเลยอ่ะ
พี่มีผัวยังคะ
ยังไม่มีค่า
อุ้ยเดี๋ยวหนูเป็นผัวพี่ให้เอาไหมคะ
ได้ค่ะจบนี้จบนี้ได้ไหมล่ะ
อุ้ย ได้เลยค่ะอย่างเงี้ย
ไปเลยค่ะ
จับคู่อยู่ตรงนี้จับคู่อยู่
หมายหมายถึงคู่ชีวิตใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
แบกด้วยนะพี่แบกด้วยนะ
แบกหน่อยเราอ่ะแบก
หนูไม่น่าแบกหนูน่าจะตีหัวเพื่อนอะ
จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วต่อมาครับ
ไม่ต่างก็หรอก
เรื่องที่ขาวพี่
อะไรนะเจออะไรนะ
นี่นี่นี่
ครับ
เจอผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยแย่ เฮ้ยไม่มาชุบละน้อง เล่นก่อนดิ ชุบอยู่
เล่นร้าน
ว่า
โอ้ยเหี้ยแม่งเมา คลิกยังไงเนี่ย ตีไม่ได้เลย มีดเข้ามีดเข้า ตีไม่ได้เลยเนี่ยเหี้ยเมาส์ เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยมีดเข้า
เหลือเหลือใครปะ
เกาะไม่หมดแล้วเกาะเกาะไม่หมดแล้วนะเกาะไม่หมดแล้วนะ
หลังหลังหลังร้านหลังร้าน
หมดหมดยัง
เกาะหมดแล้วหมดแล้ว มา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 น้องมาแล้วน้อง
อ่ะไม่เล่น
ไปได้ไปได้ ไม่เยี่ยมไม่ทัน เกาะยาว
ช่วงสองตรงเนี้ย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดยัง
ไอ้สองอยู่ข้างล่างครับ
ช่วงสองด้านล่าง
วิเรียนเก่งจัด
เกาะยาพี่หมดแล้วน้องเกาะยา
เฮียเฮียมีกล่องเปิดได้นะ
มีกล่องเปล่า
เอ้ยเกาะยาหมดแล้วอ่ะ
เปิดกล่อง
อันนี้นี่นี่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน มันหมดยังก่อนหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วอะเกาะยาไม่หมดเกาะยา
ไปแล้วไปแล้ว
เน้นใช้เกาะเด้ออย่าอย่าอย่าใช้ยาเยอะเลย มามามาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 
มา มาแล้วมาดูน้องนี่มาแล้ว
เฮ้ยพร้อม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 
หลบ
หนูขอโทษจริงๆทุกคน เอ อี ดี เต็ม
ไม่เป็นไร ขอโทษเหมือนกัน มันมีกี่คนนะ
มันซื้อของได้ปะในร้าน
ยาหมดน้องเอ้ย ไหวชิวเลยอ่ะน้อง
ได้อยู่ได้
พี่ยาไม่หมด
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ไปคราฟก่อนไหมหรืออะไร
โดนโดนตีตายเลยพี่ยาหมดแล้ว
ไปคราฟก่อนไหม ไปโรงพยาบาลก็ได้พี่ไป
ครับก่อนสิ
ไปโรงพยาบาล
โทษโทษโดนยาหมดโดนตีตายเลย
อะไรดีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็เล่นได้ได้เข้ามือเล่นได้เข้ามือแล้ว
พี่ยา
แต่
พี่โดนด้วยเพราะมันแทงพี่ยาทั้งหมดแล้วพี่เลยต้องปล่อยให้มันอีกทีอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่แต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 ่ขอไอ้เวลาสมมติสมมติสมมติว่ามันมันเหลือตัวเดียวอะวัดวัดวัดไปเลยนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปรุม หรือว่าถ้าถ้ารุมอะขอขอเล่นมีด
แม่งพี่เก็บไปอย่างเยอะเลยที่เครื่องขาแม่งหมดไอ้เหี้ย
เรียนเก่งจัดแต่เมื่อกี้ผู้หญิงอะ
เดี๋ยวรอพี่ได้บวกหนึ่งก่อน จอดแล้วครับ
ครับเอาเด้อไอ้เหี้ย
ได้ได้เดี๋ยวขับให้เดี๋ยวขับให้
มีพี่สักห้าพันปะ
ไม่มีอ่ะไม่มีผมไม่มีตังค์เลยตอนเนี้ย
มาฉีดยา
แพทอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ที่เบิกรถพี่
นี่นี่นี่ นั่งโรงพยาบาล
ไหนเบิกรถยัง
ออกมาข้างนอก
ไปไป
เดี๋ยวขับเดี๋ยวขับให้เดี๋ยวลองลองผมอยากลองเพลงเขาเรียกว่าอะไรเพลงเพลงแกงมันใช้ได้ป่าวะ
ซ่อมซ่อมซ่อม
ไม่มีไม่มีไม่มีกล่องเดี๋ยวไปซ่อมให้ ขึ้นมาขึ้นมา
ไหนไหนให้เปิดเอาเท่าไหร่นะ
ไม่ได้พี่ได้ไม่ได้ครับของครับไอ้ให้ผมเยอะละผมเก็บของ
โอเค
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออไป
เยอะจัด ไม่ได้ยืนนี่ดีกว่า ยืนนี่มายืนนี่มายืนนี่ แล้วแล้วฮูดดำอ่ะแล้วมันจะเห็นกันยากจัด พี่ก็อยู่ไหน
ผมปรับแสงละมองไม่ค่อยเห็น ว่าไง
มานี่มานี่มานี่
หนึ่ง สองสาม
ได้อะไร
เนี่ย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 ข้างหน้าเนี่ยผู้หญิง
อ่ะพี่พี่ดิ
เออเอาเอา
ผู้หญิงผู้หญิง สองคนเอาเลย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 เล่นเลยเล่นเล่นเลย
หนึ่ง
เรียกใครอ่ะ
หนึ่งสอง
เขาไหนวะ อ๋อ
ไม่ไม่เจอพี่ไม่เจอ
เจอไม้หน่วงไอ้เหี้ย
หนึ่ง
เป็นไงไม้เปิด
ไม้เปิด ไปขอเล่นไปไปขอเล่นไปใจเย็นใจเย็น พี่เจนมาพี่เล่นมีดก็ได้
ตา
ลองตีหัวเพื่อนนะ ไปทีบไปทีบทีบคนนึง พี่พี่ถีบถีบถีบถูถู อืม
เชียวครับเชียว
ชิลครับชิล
อยู่ได้ไง
ชิลครับชิล
แต่เกือบไม่รอดนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ยสองคน
สีครีมสีครีมสีครีม
เจอสีเหลืองเหรอ
สีครีม
อีกทีม
โอเคเฮ้ยอย่าเข้ามาคนเดียวเลยผม
เอาเอา
อ๋อ
พี่ครับเล่นเล่นรอบไหมครับพี่
โอ้ยเหี้ย
เล่นรอบไหมพี่ชาย ได้เลย ขึ้นมา
กูเหนื่อยว่ะ หลายตัวซะเหลือเกินไอ้เหี้ย
น่าน่าจะ ไม่เป็นไรเฮียโหลดรถหน่อยพี่ ใช่เหรอ
ไฟหลอดเลยปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกบีนะของเราลูกบีแน่
โอเค
อย่าเพิ่งเข้านะเฮียไม่ใช่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา เก็บรถหน่อยพี่ เป็นกรรมตามหนอง
โอ้ยขอโทษครับ
เข้ายังลูกบีเข้ายัง
เข้าเดี๋ยวครับ สอนเท้าอะไรไม่น่าแก่อะ
มาดิเองมาตีพี่บ่าวเองตีพี่บ่าว
ตีเนี่ยเนี่ยที่วิ่งใส่อะ
อะไรนะ มีกี่คนอ่ะ
โอ้
เออครับน้องชายทุกคนเนาะเมื่อกี้ก็เล่น AirDrop แบบแป๊บเดียวแบบไปแบบโอ้โหแบบ speedrun นะครับท่านผู้ชม <laughs> คือมันโดนอันนี้เว้ยผมมันหน่วงเว้ยท่านผู้ชมเห็นหลายครั้งแล้วเห็นไหมตอนที่ผมโดนไม้ตอนที่ผมร่วงอะทุกครั้งอะสังเกตหรือเปล่าท่านผู้ชมมันจะหน่วงๆนะ มันเป็นไม้หน่วงเว้ยท่านผู้ชมเหมือนผมจะแบบว่าค้างชั่วขณะนะก็เลยโดนไม้หน่วงไปนะครับ ก็เลยนั่นแหละมันก็จะตายแปลกๆหน่อยเนาะมันก็จะตุยแปลกๆหน่อยตายแบบงงๆอะไรประมาณนั้นเนาะเออ โอเค วันนี้เราได้ไปเล่นเอ่อเล่นลูงัดร้านนะท่านผู้ชม เป็นไงบ้าง สนุกหรือเปล่านะแล้วเราก็ขึ้น fam มาแล้วด้วยนะ เดี๋ยวน้องชายจะลงเอ่อลงเสื้อเนาะ ลง hood แก๊งเอ้ย hood fam แล้วก็เสื้อยืด fam เนาะ เราดูได้เลย เดี๋ยวใส่ให้ดู แล้วก็จากนี้เดี๋ยวผมก็จะไปปรับตั้งค่าเนาะให้มันลื่นกว่านี้ มันไม่ได้เลยตอนเนี้ย ไม่ได้จริงๆนะ แบบหน่วงมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องไปปรับให้มันแบบลื่นๆกว่านี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย